คุณเคยไหมเปิดสไลด์เปล่าแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงดี จะเรียงเนื้อหายังไงให้ดูดีและเล่าเรื่องได้น่าสนใจ มาพบกับคำตอบที่ Gamma ครับจะเปลี่ยนทุกอย่าง เป็นเครื่องมือสร้างสไลด์ที่เสริมด้วย AI เพียงพิมพ์ไอเดียลงไป แล้วจะได้สไลด์พร้อมหัวข้อเรื่องเล่าภายในไม่กี่วินาทีนะครับ AI จะจัดเนื้อหาให้น่าสนใจ ดูดีและพร้อมแชร์ได้ทันที หากผู้คนมีสมาธิน้อยลงนะครับ Storytelling ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เครื่องมือแบบนี้จึงกลายเป็นของจำเป็นสำหรับคนทำงานยุคใหม่นะครับ Gamma นะครับ มีฟีเจอร์อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ สี่ อย่างก็คือ อันแรกการนำเสนอ เพียงพิมพ์หัวข้อ Gamma จัดเนื้อหาดีไซน์ให้เสร็จ พร้อมปรับแบรนด์ให้อัตโนมัติภายในไม่กี่นาที ส่งออกไปยัง PowerPoint Google Slide สอง Social Media กราฟิกที่สวยงามและเนื้อหาที่น่าเชื่อถือ แชร์โดยตรงไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลนั่นเองครับ อันถัดมาเอกสารไม่ว่าจะหัวข้อไหนนะครับ Gamma ก็จัดให้น่าเชื่อถือทั้งภาพกราฟหรืออินโฟ รวดเร็วทันใจจบในคลิกเดียว อันสุดท้ายก็คือเว็บไซต์นะครับ จะออกแบบเป็นเว็บไซต์ธุรกิจ หรือเว็บไซต์ท่องเที่ยวหรืออื่น ๆ นะครับ รวมถึงเป็นหน้า landing page ผลงาน รวดเร็วกว่าที่คุณจะกระพริบตาเดียว ไม่ต้องเขียนโค้ดใดๆทั้งสิ้น หากคุณเป็นฟรีแลนซ์ก็ที่จะต้อง present เอง ทีม Market เอช อาร์ Sales ที่ทำสไลด์บ่อย หรือสตาร์ทอัพที่ไม่มีทีมดีไซน์ ลองใช้ Gamma ก็จะตอบโจทย์ได้นั่นเองนะครับ เพราะ Gamma คือ All in One AI Workspace ที่ช่วยคุณเล่าไอเดียให้เข้าใจง่าย สร้างงานสวยไวโดยไม่ต้องดีไซน์เอง คุมแบรนด์ระดับมือโปรใช้ได้ทั้ง Present โพสต์หรือสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา เข้าไปที่ Gamma.app แล้วออกแบบสไลด์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วคุณก็จะสร้างมันได้ในเวลาไม่กี่นาที